มาแล้วครับมาแล้วรถดิน
ไอ้ นำทางนี้
เอ้า พลาด เอ้าเอาไงเอาไง เอา <laughs> เอาหินออกก่อนเอาไปถมไปเทนู่นก่อนไปเทนู่นก่อนอีกหลายเที่ยว เนี่ยฮะ เริ่มพัฒนาเป็นแหล่ง เศรษฐกิจได้แล้วนะครับนะจะเป็น แลนด์มาร์กเนาะแหล่งท่องเที่ยวได้เลยนะนี่ปรับไปปรับมา5 รถนะลุงยาสั่งมา5 รถ น้ำมันขังฝนตกน้ำขังนี่เลยผมขึ้นอีกหน่อยตรงศาลเก่า ศาลเจ้าปู่เก่า ปู่จันทร์ ดูรถไถคันนี้นะครับ ดูการแต่งของเขาดิ เครื่องเสียงเครื่องเสียง ดังกระหึ่ม ปรับพื้นที่นะรองรับ FC นะครับ ผู้ที่ศรัทธาเลื่อมใสในหลักกิโลเฮี้ยนนะครับ คาดว่า ไม่เกินวันสองวันนะครับ น่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์นี่แหละน่าจะเยอะสุดนะครับ เพราะว่าดูแล้วนะครับไม่ถูกไม่ต่ำกว่า100 เจ้าเนาะเป็นร้อยๆนะครับนี่เฉพาะคนที่อยู่ใกล้ๆนะครับเนี่ยคนอยู่ที่อยู่ในเขตจังหวัดสุรินทร์เท่านั้นนะครับที่มาเนี่ย แล้วคนที่มาขอแล้วคนที่บนบานศาลกล่าวทาง อื่นอีกเนาะคนเมืองนงเมืองนะคนเมืองนงเมืองนอกที่ถูกอีกนะจะให้ นะแก้บนให้อีกโอ้ยเยอะครับอีกเยอะ ต้องเตรียมพื้นที่ไว้ก่อนรองรับ อุ้ย เอาช้างเอาม้า เอาช้างเอาม้าเอาไก่มาถวายนี่โอ
เอาควายด้วย
้ เอาควายมาด้วย
ครับ บอกว่ามากล้วยไก่
ถูกเยอะไหมครับ
แสนกว่าบาทเลยครับ
พูดเหมือนได้น้อยเนาะ แสนกว่าบาทเองนี่นะครับ โอ้ย
รางวัลสองตัวรางวัล สองใบ สองใบ
เอาไว้ใส่นี่ไว้นี่ได้บ่
ครับ
วางเลยครับวางเลยเดี๋ยวเลี้ยงให้ครับ
มันได้บนเพิ่นนัดหันแล้วจังว่าเดี๋ยวมา
ฮะ
มันได้บนเพิ่นไปแล้วจังว่าเดี๋ยวมา
บนช้างบนม้าเอาไว้บนสัตว์
ครับผมตีรอบมาเลยมาก่อนเมื่อจะขึ้นศาลแล้วเราผมก็ได้มาวันจันทร์นั้น
นะ ครับ ก็เลยได้
ผมอยู่ละเอียดผมเรียกยังไง
เนี่ย โอ้ คนใกล้ก็ถูกคนไกลก็ถูกถูกทุกคนเนาะได้แค่แสนกว่าบาทเองเหรอพี่
ประมาณนี้นะครับ708,000
โอ้ ได้แค่นะพี่เลย ได้แค่แสนกว่าบาทพี่พูดได้ยังไงครับผมนี่โอ้โหแสนกว่าบาทในหัวใจผมวายนะ โอ้โหครับดีใจกับพี่เขา
ก็ผมออกไป
นะ คนร้อยเอ็ด
จุดธูปได้62อยู่เนี่ยผมก็เลย
ได้62เลยจุดตรงไหนเอาจุดตรงไหนเอา
แมน จุดแต่ส่วนคนบ่ทันได้ออกมาครับ
จุดข้างหน้านู่นเลยนะ
แมน
โอ้ศาลเก่าเลยนะ
แมนอยู่พุ่น นั่นอยู่หันนั่นนะผมจำได้ครับ
ตรงนั้นเลยแหละโอ้ยนะครับ
แมน มาจากใกล้กันนั่งอยู่ทางนี้ผมมา
ให้ 62ตรงๆเลย
แมนครับ
เต็มที่เลยพันคูณพันเลย
500คูณ500
โอ้สุดยอดครับ
วันนี้ผมก็มาซื้อลอตเตอรี่ก็ได้2ใบ รางวัลที่4กับที่5
ได้รางวัลที่4ที่5อีก
มา
ป๊าบโอ้โหมานแท้นี่ครับ
เมื่อแต่รู้ผมมันสิมาเนาะ ไปเมื่อนี่ไปสนอก ผมมาสวยๆ4 โมง 3 โมง 4 โมงผมยังมา
เดี๋ยวงวดหน้ามาเดินหาผมก็เด้อครับเด้อ
ครับ
เดินมาหาผมเด้องวดหน้ามาเลยครับมาวันไหนก็ว่า
ว่า ผมจุดธูปได้อยู่นี่มีผู้หญิงเจ้าหนึ่งทั้งสารคามมา ทายเอาน้ำผมเหมือนกัน ไอ้มันที่บอกห้าน้อยวะ เอาไปกันเจอทันทีเลยห้าน้อยเมื่อนั้นทันทีเลย
โอ้เอ้านี่ครับนี่ครับคนที่จะมีดวงกับปู่เราเนาะ
เห็น
คนจะมีโชคกับท่านแกก็จะให้เป็นบางคนนะเนาะไม่ได้ทุกคนนะเนาะ
เมีย ผมขอลอตเตอรี่บ่ถือไรก็ถือของบ้าน น้อยเก่าดอกก็เลยว่าได้เลข2ใบ
ได้แค่2ใบโอ้ได้แค่2ใบแต่ว่า
แม่นครับ บนมาบนสร้างไว้
บนม้าบนช้างนะครับหิว หอบช้างมาเลยเนาะนี่นะมา เอาไว้ตรงไหนดีเนาะมันจะได้เรียงสวยๆเนาะเอาไว้ข้างหน้านี้ข้างนี้ได้แล้วครับ
คุณประกาศนี่
เรียงต่อกันไปงี้เลยเนาะ
ไก่คู่หนึ่งกับม้าคู่หนึ่งกับกล้วยผมบอกมาหาอันหนึ่ง
ควาย
ครับ
เอ้า เขามาที่หลังบ่
ได้ก่อน
ควายมา5 ตัวบ่
ของผมนี่มานี่ตัวนี้กับไก่กับม้า
โน้ครับ
ทางนั้นกับม้าไก่
เป็นสัตว์เลี้ยงเนาะ
ได้มาให้เพิ่นเมื่อนี่ครับสนเข้าให้อย่างดี
เนี่ยสุดยอด สวยสวยสวยอ่ะนะครับงวดหน้าก็ รางวัลที่1เนาะ
ครับครับโอ้ยโชคดีนะครับ
อ๋อนั่นเป็นไงล่ะ รางวัลที่1ไปเลยครับ
ว่าได้มาลั่นมากครับปานนี้เด่น
จัดไป
ว่าโอ้
คนร้อยเอ็ดนะพี่เนาะคนร้อยเอ็ดนะครับ
ครับ โพไซผมอำเภอโพไซ ภาคร้อยเอ็ดขึ้นไป
คน อ่ะขอบคุณโอ้โหถูก
ครับครับครับ
แค่แสนเดียวเองครับแกบอกเขางั้นแค่แสน
ว่า
แสนกว่าๆเองถึงว่า โอ้ยถ้าเป็นผมนี่หัวใจวายแล้วถือเงินแสนนี่
ผมเบิ่งแต่ในอันนี้3 4งวด5งวด ซ้อนๆซ้อนๆผมถืออยู่ในนี่ วันนี้ผมงวดผ่านมาเหมือนกันงวดวันที่16ผมได้มาหันนี่มากับมาได้จังหวะพอดี
ถูกเลาะมาเรื่อยแต่ไม่เคยมา
พอเคยมาด้วยตัวเองวันนี้ผมก็เลยมาหอดได้วัน
มา กูลองไปขอเองก็มือดูนะ
ครับ มาขวาก็ได้จังหวะ
โอ้ ได้จังได้จริงๆได้62ตรงตรงตรงๆเลยไม่มีอะไรปนเลย
62ตรงๆเลย บ่
โอ้โหแสนกว่าบาทเองครับพี่เขาบอก อ่ะเป็นบุคคลหนึ่งที่อ่ะเห็นเงินแสนแล้วนะ เราเกิดมายังไม่เคยได้ยิบเงินแสนเลย อ่ะไม่แน่อาจจะเป็นในนี้อีกเป็นแสนก็ได้เนาะอ่ะขอให้โชคดีทุกคนครับว่าน้อยว่าใหญ่
ครับครับครับ ครับ
งวดหน้าเราอาจจะได้เนาะ
แม่นครับ
งวดนี้พี่อาจจะได้แสนงวดหน้าพี่อาจจะได้1 ล้าน
ว่า
ครับแต่พี่ก็จะ
ตามเนี่ยบนแล้วล่ะผมก็เลยว่าวนๆขึ้น
เนาะ อย่าห่วงนะพี่เด้อ จุดไหนได้ก็รีบมาบอกหนึ่งด้วยครับ เป็นแนวทางให้ FC เนาะ
ครับ
เผื่อมีโชคด้วยกันเพราะว่าประเทศเรามันใหญ่เนาะ
ครับ
เขามันไม่ได้มีเจ้ามือเดียวเนาะ
จังหวัดร้อยเอ็ด
เจ้ามือบัก
เขตร้อยเอ็ดนี่คือทั้งขึ้นไปพุ่นมีแต่ผมคนเดียวลงมา ซุ่มอื่นบ่ฮู้จักเลยว่าอยู่ไสอยู่ไสบ่รู้จักเลยแหม
ใช่ไหม เอ้านี่แหละเขาจะรู้จักเขาจะรู้จักพี่นี่แหละเอ้า
เดี๋ยว
คนร้อยเอ็ดถูกแล้วนะครับนะใครอยากมาเชิญนะครับ ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด
มึงหันอยู่บ้านผมกัน ว่าพากันไปกันอยู่บ้านผมหน่อยคน18 ล้านก็ได้
นั่นเห็นไหมวังนี้ใช่ไหม28 ล้านนั่น
<laughs> อยู่บ้านเดียวกันเลย
เออได้ไหมเขาช่วยโชคใหญ่ขนาดไหนเนาะ
ยังว่าโอ้ยคือบ่ถือ
ถ้าเป็นเราเนาะโอ้สักทีแล้วไปว่ะเด้อ
คือบ่ถือคนเอ้าบ่ถือหลายก็ถือหน่อยก็เอารางวัล
ครับโอ้ยเป็นแสนนี่ก็สุดยอดแล้วพี่เอ้ยปลดหนี้ได้หลายเลยแหละ
ต่ำ
นะคนมีหนี้เนาะ
<laughs> ยอม
รุ่นกันต่อไป
ครับครับรุ่น
แต่วันนี้ไม่จุดไม่จุดนะ
หยุดแล้วครับ
จุดแล้วด้วยอันไหนโอ้ยคิดว่าจะไม่จุดจุดแล้วด้วยเอาไว้ก่อนเป็นแนวทางก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาใหม่นะพี่เนาะเผื่อมันจะออกตัวเดิมใช่ไหม
ว่าแน่แล้วครับ
ไหนเอ่ยตัวไหน
ของผม
ไหน
อยู่ติดถูกใหญ่เลยควนอยู่
272เอายังไม่หมดเอานะเดี๋ยวดูจาก
ย่าน แม่นเป็นจังซั่นอยู่
เฮียเขาก่อนเด้อนี่เด้อนี่เด้อ
งวดก่อนก็ได้อยู่นี่
273แน่นอน โอ้ยตรงหลักกิโลนะครับ
ผมมารอบนี้แท้เลยเลข
มาแท้นะนี่
ผ่านไปเลย เลขนี้
มาแล้วครับ 273ครับ
คือมาออกงวดนี้ล่ะเลขซุ่มผ่านออกนี้มันมาออกงวดนี้แท้เลย
เนาะ
ว่าเก่งเลขบ่เคยผ่านเลย ผมจับ
มาแล้วครับ27มาแล้ว นะ ของ พี่นะฮะจังหวัด101นะครับ ถูกนิดเดียวเองครับแสนกว่าบาทโอ้โห พูดซะเรา อ่ะขอให้พี่เขาถูกงวดหน้า งวดนี้1 ล้าน นะเลขที่สวยนะครับเลขสวยเลขสวย เลขตรงกับหลักกิโลเราเลย สุดยอด27เป๊ะเลยครับแล้วเมื่อสักครู่
งวดก้อนนี่ 6 62บ่พิวเลย62มา
มีพ่อหมอมา บอกว่า27ไม่หนีแน่นอนงวดนี้ พ่อหมอมานั่งแกบอกงวดนี้ว่าอะไรนะ นั่นแหละที่ออกมานั่นแหละเลขออก662อะไรสักอย่างนี่แหละ เป็นเลขสามตัว ท้ายหรือ3ตัวหน้านี่แหละ โอ้แมนของแกอยู่ ตรงกันอีกแล้ว นะขอบคุณพี่แม่ครับงวดนี้ขอให้ถูกรางวัลใหญ่เลยครับเด้อ
ครับครับ ครับครับ
ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ